สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูพลอยนะคะซึ่งเมื่อก่อนอาจจะชื่อครูมนนะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นครูพลอยแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องวิชาศิลปะศึกษานะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการผสมสีไปแล้วส่วนครั้งนี้เรามาเรียนเรื่อง ความหมายของสีนะคะแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะชื่อน้องซันนี่สวัสดีค่ะน้องซันนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมแล้วนะคะน้องซันนี่เป็นเด็กนักเรียนบูรณะรำลึกนะคะเรียนอยู่ชั้นไหนคะลูก
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
โอเคเก่งมากเลยนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ครูพลอยขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ที่ได้มอบโอกาสให้ครูพลอยได้นำสิ่งดีๆมาให้ประโยชน์ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เราสีทั้งหมด12สีแต่ว่าเราอาจจะยกตัวอย่างมาเป็นบางสีเอาสีทั้ง7วันก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเราเรียนรู้ส่วนใหญ่สีทั้ง7วันนะคะตั้งแต่วันอาทิตย์สีแดงเลยนะคะสีแดง หมายถึงความร้อนแรงน้องซันรู้จักอะไรบ้างคะสีแดง
สีแดงก็เป็นผลไม้สตรอเบอรี่หรือว่าพริกอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะต่อไปสีเหลืองนะคะสีเหลืองหมายถึงความสว่างสดใส น้องซันรู้จักอะไรที่เป็นสีเหลืองบ้างคะ
มะนาวค่ะ
มะนาวที่เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พระจันทร์ก็เป็นสีเหลืองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาต่อไปสีชมพูแทนความรักความอ่อนหวานมีอะไรที่เป็นสีชมพูบ้างหรือเปล่าคะ
หัวใจค่ะ
หัวใจที่เป็นรูปสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาต่อไปนะคะสีต่อไปคือสีเขียวสีเขียวพูดถึงสีเขียวนี่เราจะนึกถึงความสดชื่นธรรมชาตินะคะรู้จักอะไรบ้างคะที่เป็นสีเขียว
ต้นไม้ใบไม้ค่ะ
ต้นไม้ใบไม้เก่งมากเลยนะคะต่อไปนะคะวันพฤหัสบดีสีส้มสีส้ม แสดงถึงความอบอุ่นมีชีวิตชีวาสีอะไรมีอะไรเป็นสีส้มบ้างคะ
ผลไม้ส้มแล้วก็ดวงอาทิตย์ค่ะ
ดวงอาทิตย์ส้มที่เพิ่งจะทอแสงไม่นานหรือว่าตอนที่มันกำลังจะตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาสีต่อไปเป็นสีฟ้านะคะสีฟ้าเป็นสีแห่งความเวิ้งว้างสดใสนะคะสีฟ้านี่มีอะไรบ้างคะ
เป็นสีของท้องฟ้าค่ะ
ท้องฟ้าท้องทะเลนะคะ ต่อไปสีม่วงสีสุดท้ายนะคะสีม่วงเป็นสีแห่งความสูงศักดิ์เป็นสีที่ มีความ มีคุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นสีที่ดูจะเศร้าๆสักหน่อยนะคะไม่ทราบว่าสีม่วงนี้น้องซันรู้จักอะไรบ้างคะ
ก็พบได้ตามสีของเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าสีม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนแล้ววันต่อไปเราค่อยมาเรียนเรื่องสีกันต่อนะคะเพราะยังมีอีก12สีแต่เราเรียนไปแล้ว7สียังเหลืออีก5สีนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนและก็ผู้ปกครองจงโชคดี แล้วก็มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ